หลายอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อโยมพ่อโยมแม่งวดนี้
อย่าเบิ่งซื่อๆหลวงพี่ว่า
หลวงพี่บอกแล้วอย่าเพิ่งไปซื้อครับ
เนี่ยลูกขอค้างขึ้นมั่นใจอยู่งวดนี้ ปู่เราว่าค้างขึ้นให้ขอค้างขึ้น
อืมปู่เพิ่นบอก
มื้อนั้นมื้อนั้นก็วันมาฆะค้างขึ้นวันพระใหญ่พร้อม
วันพาใหญ่เลย
แม่น
เบิ่ง เอฟ ซี จะว่าเลขขึ้นหลายโตแทนนะคะจะมีสองภูมิเนาะค่ะ วัดกุดแห่แล้วก็หนองลงนะคะแต่ว่าสังเกตเบิ่งตัวเลขนะคะเจ็ดสี่เนาะค่ะ
แม่น คือตรงกันคือแปดแปดสี่กับเจ็ดสี่
จะตรงกัน ค่ะ
ตรงกัน แปดสี่กับเจ็ดสี่ วัดกุดแฮวัดกุดแฮจะมีแค่แปดสี่สองกับ กับเจ็ดสี่
ค่ะ
เออวัดมีเอาไว้ว่าสามตัวชุดหนึ่งสองตัวชุดหนึ่งนั่นล่ะ
ค่ะ
เฮาก็ขยายออกมาก็เลยมีเจ็ดสี่แปดสี่แปดสองสี่สอง
มันเลยเบิ่งขึ้นหลาย
นั่นล่ะ
แต่คันบ่ขยายบางเทื่อเพิ่นก็ว่าอยู่อยู่ไสบ่เห็นมีเนาะค่ะเพื่อ
แม่น
มันออกแปดสองหรือว่าแปดสี่เดี๋ยว เอฟ ซี บางคนก็จะว่าบ่เห็นมีเลยเลขมาแต่ไสจังซี่นะคะ อันนี้ก็แจ้งให้ละเอียดเลยนะคะ
แปดเจ็ดสี่สี่ห้า
แต่เขียนสี่สองลางเทื่อออกสองสี่ก็บ่เห็นถูกเพิ่นว่าผู้เพิ่นอยากว่า
<laughs> ให้ให้จังซี่เราซื้อซื้อเลขต้องซื้อให้เป็นแหมซื้อซื้อย่านแต่เสียเงินก็บ่ถูกแล้วเนาะ
สี่สองสองสี่เนาะค่ะ
เนามันเป็นมันเป็นแค่แนวทางเด้อโยมพ่อโยมแม่ บ่มีไผรู้ดอกหวานจะออกตัวใดน่ะเลขน่ะบ่มีไผรู้ อันนี้เป็นเลขขอบคุณเพิ่น
อ่านี่น้องโล่ง
มันโดน
ครับเป็นเลข
เด้อพี่น้อง